เฮ้ฮัชชา ลูกหลานอาจารย์หอมหวนแสดงแล้วจ้า เฮตลามานาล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 า เฮเฮฮาสลัมมานาฮัชชานาเฮ อาบังคายผ้ามาจากชวาใบนาโกเก ออกจากพาหุรัตมาเยี่ยมวงญาติแสดงลิเก มานมัสการพี่น้องทุกท่านอย่าห่างอย่าเฮ กาโฮกาฮีวันนี้วันดีละติกะเตมาชมลิเกคณะหอมหวนอย่าได้เรลวนตั้งใจฮาเฮเฮเฮฮาฮาขอเชิญท่านมาชมลิเก
มาละเว้ยมาละวามาละเว้ยมาละวามาแต่ของเขาของเราไม่มาของใครอยู่นี่ขอทีเถิดว่า หงเอ๋ยแล้วไม่ชื่นใจเอ๋ยเอ๋ยแล้วไม่ชื่นใจเอ๋ยแล้วไม่นู่นไม่นี่กับพี่บ้างเลยไม่ใช่คู่หวังสิกระมังน้องเอ๋ย โอ้โหแตงโมไร่ไข่โอ้โหแตงโมไร่ไข่หวานจับใจแล้วไม่ไล่แตงโมและอีแต่อีแตวอีตะตุงติงพ่อแม่ยกให้ขอบใจจริงๆบลาลา เอากลองยาวของแท้กลองยาวของแท้ขอเชิญพ่อแม่มาชมกันได้กลองยาวกลองสั้นตีมันดีแท้ขอเชิญพ่อแม่ทั้งหญิงและชายกลองยาวตีมันกลองสั้นตีดีกลองยาวตีมันกลองสั้นตีดีบอกน้องพี่มาตีกันได้เพลีเอกราชในจังหวะกลองเชิญพวกพ้องรีบมาเร็วไวตะละลา เอาหุยฮา โฮ
ณช่วงนี้เชิญท่านผู้ชมผู้มีเกียรติสัมผัสกับการแสดง กากี
ขอกล่าวกลับจับความตามชาดก ขึ้นหยิบยกคุณราชปัก สิง กากติชาดก เรื่องกากี มเหสี พรหมทัต ราชา กำเนิดจากดอกมณฑาทอง ด้วยฤทธิ์ของฤาษี ผู้เก่งกล้าเสกนางนั้นจากเดิมเป็นนกกา ที่ศรัทธา ฟังธรรม ทุกคำ คืน บังเกิดเป็นสตรีนารีเพศ หอมทั้งเกศทั้งกายกำใจ ระรื่น งามยิ่งกว่ายิ่งได้ ในแผ่นพื้น สามชื่อนามว่า เจ้ากา กี กลิ่นกายใคร ดอกมณฑาทอง แม้นผู้ใด สัมผัสตอง เนื้อนวลชวี จะติดตรึงกายถึงเจ็ดราตรี พระมุนีถวายบรม พรหมทัต พระราชาแห่งกรุงพาราณสี ทรงเสด็จเร็วรี มีของขัด มารับนางสู่มนเทียนวิเชียรรัตน์ เป็นชายา ของกษัตริย์แต่นั้น มา
แหมมาเล่นกุเทพพรเทพรำสวยว่ะ
เมื่อ เมื่อ นาน องค์บร มเอ่ยพรหมทัต เอ่ย เรื่องสิ่ง ทรงมีสุข ทุกทิวา เอ่ยทุกราตรี พร้อมกากีเอ่ยมิ่งควัน เอ่ ย กัลยา
เอ่ยคนทันน้อมประนมเอ่ยบังคมไหว พระต้องการสิ่งใด เอ่ยเชิญเรียกหา เครื่องทั้งขีดดีเสีย เอ่ยที่มีมาจะจัดหาให้ดังใจ เอ่ย พระทัยปอง ถวายบังคมพี่ค่ะ
คนทัน
พี่ค่ะ
นี่เป็นกังวลเสียเหลือเกิน ก็เรื่องราชมนพ ไหนว่าจะมาเล่นสกากับเรา นี่ดูสิรอมาตั้งนานแล้วเงียบหายไปเลยหรือว่าจะไม่มาเสียแล้วกระมัง
ทรงพระทัยเย็นๆก่อนเถอะพี่ค่ะ เจ็ดทิวาราตรี ที่พ่อมานพน่ะได้มาเล่นสกากับพระองค์ นี่ก็ครบเจ็ดทิวาแล้วเดี๋ยวก็คงจะมาละพี่
ก็ใช่สิเรา
คงจะมี
ค่ะ
เองก็รอนานไม่ค่อยได้
ธุระ ถึงคงจะมีธุระ คงยังไม่มาหรอก
องค์เจริญรัตน์ สร้าง อัตถรส เอย ขอบคุณอาจารย์ วิโรจน์ เปิดโอกาส
เดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปหากาก
โอ้พระทัยเย็นๆเดี๋ยวพี่ยะค่ะเดี๋ยวพ่อมานพก็คงจะมาละพี่ยะค่ะ
ี
อย่ากระวนกระวายเดี๋ยว่ก็มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ใช
คิดถึงเมีย
พร้อมมาถึงท้องพระโรง อันโอโถง เอ่ย พร้อมจำนง พระมทัต เอ่ย มีขัดขวาง
พระทัยเย็นๆนะพี่ยะค่ะ เดี๋ยวก็คงจะเดินทางมาถึงแล้วล่ะพี่ยะค่ะ
พ่อน่ะรออะไรนานๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกกังวล
อะไรพี่ยะค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะมีเวลาน้อยจะต้องกลับไปหากาก
พระองค์ท่านน่ะ
ี
รีบร้อนอยากจะเล่นแล้วจะกลับไปหากากีคนมีเมียสวยก็ต้องอย่างนี้ทุกคนแหละ
นี่นัดไว้ตั้ง7 วันแล้วดูสิมนพก็ยังไม่มาหรือจะผิดคำพูดแกเราเสีย
แล้วรู้ไหม คนทาน
ว่ายังไง
ยิ่งหลงกากีใหญ่เพราะคนไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวเถอะนะ
ไม่ใช่
น้อย
แล้วที่ได้กากีนี่เป็นหรือยัง
ก็ไม่รู้ใครหัดใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวพระทัยเย็นๆ
ไปใหญ่แล้วเดี๋ยวใครเข้ามาได้ยินอับอาย
พระทัยเย็นๆพี่ค่ะเดี๋ยวก็คงจะมา
นี่ ลองไปดูสิไปดูข้างหน้าสิไปดูหน้าวังของเราสิว่ามีใครมาบ้างหรือยัง
เอาเข้ามาเลยมาถึงแล้ว
นะไป <laughs> เห็นเขาได้ยังไงเล่าต้องออกไปหน้าวังโน่น
ก็นั่น ไม่น่าวางอะไรก็ยืนอยู่นั่นน่ะ
อีนี่มันสมมุติว่าต้องมีเสาท้องพะโลงอะไรตอนเราออกไปหน้าประตูนะไปดู
โอ้จะมาสมมติอะไรแหมบอกแล้วเทพเล่นลิเกรุ่นพ่อไม่ยอมต้องจริงต่าง
แล้วจะไปนั่งเป็นศาลคุณตาอยู่เรื่องไงล่ะเนี่ยฮะ
แล้วมาไงละสายคุณยาย
ว้าย จ้าคุณตาจ๋า
คน
มานพจ้ามานพ
องค์กษัตริย์พรหมทัตให้ผมตามหาดเล็กมาเชิญท่านเข้าไปข้างในจ้ะรูปร่างดีนั่นเนี่ย
โอ้โห
พระทัยเย็นๆพี่ค่ะ
จ้า
มีเมียยัง
ยังไม่มีจ้า
คนแก่เอาไหม
เอาไปบรรจุอัฐิเลยจ้ะ
นี่
อ้าว
ให้ไปรับตั้งนานให้ไปดูตั้งนานแล้ว
มาแล้ว
พบแล้วพระเจ้าค่ะ
ถวาย
มาแล้ว
เข้า
พระพร
อ้าว
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
มานพมาพอดีเลยเรากำลังบ่นถึงท่านอยู่พอดีว่านึกว่าจะไม่มาเสียแล้ว
เป็นบุญของเกล้าที่ได้มาเยือนพระองค์ท่าน
ก็นัดกันไว้ว่าวันนี้เราจะเล่นสกากัน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ถ้าฉะนั้นเราก็
พระองค์ไอ้สกาเนี่ยคนดูมันอาจจะงงเปลี่ยนเป็นมักลุกได้ไหม
ที่ไหนแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยสกานี่ภาษาโบราณมันก็ไพ่ผ่องไทยไง
ได้จ้ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ไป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 เอาสกามาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ใช้เลยตรงเวลาบ้างนะ
ขอพระทัยเจ้าค่ะ
วันนี้ทรงเล่น
เชิญนั่งตามสบาย
สกา
ก็นั่นน่ะสิ
ก็แปลก ทหารเยอะแยะไม่มีใคร
มาแล้วนี่มานพ
ไม่
มาที่นี่กับเราดีกว่าจะไปนั่งตรงโน้นมันจะสนุกสนานอะไรมานี่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวผมสงสัย
สงสัยอะไร
ทหารมีผมคนเดียวแล้วให้ไปเอาสกาแล้วมือกูก็ไม่ดี
แม่
ถ้าล่วงหล่นไปแตกเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
หัวขาดชนะ
อ๋อขาดได้ขาดแขนไม่ดีด้วย
เชิ
ขอประทานอนุญาต
ญนั่งตามสบายคนทาน
พี่ค่ะ
นี่ พ่อจะเล่นสกาแล้วไม่มีอะไรจะกล่อมจะเฮอะไรบ้างเลยหรือ
อ๋อต้องการให้กล่อมให้เฮเลยพี่ค่ะ
ก็ใช่นะสิ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของเกล้าหม่อมฉันเองพี่ค่ะ
เชิญ
โอ้โห เจ้าค่ะ
มาดูไหม
คนทันพร้อม น้อมคำนับ พลางขยับเพลงพิน
อัน
ที่เคยช่ำชองจนชิน
เล่นสกาหรือเล่นมาคอส
ในแบบศิลป์แบบนี้ แล้วหยุดร้อง ลิเก มาเป็นเฮ ชิมพลิง
อีที่นี้ท่านจะทอดก่อนหรือจะให้เราทอดก่อนล่ะ
พระองค์ท่านทอดก่อนเลยเจ้าค่ะ
เอาถ้างั้นเราทอดเลยนะ
นอนนอนนอนนุนตักพี่นอน นอนนอนนอนนะนอนจะกล่อมให้นอน ชิมพลีพิมานมาดสุดสวัสดนาดกากี เวนตายให้ยินดีปรีดาแนบแอบนางชม สองสุขสองสวัสดแสงสมศาสตร์สองสุขสม สองสนิทสองชิดชม
ไม่เล่นแล้วดูอะไรเจ้าค่ะ
สองพิรมสมฤดี
คู่เจ้าค่ะเลขคู่
ร้ายเหมือนกันเชียวนะ
เจ้าค่ะ
นกแนบนวลนางนอนกลางสองกรโอบกากีชื่นชีวันขวัญชีวี
เจ้าค่ะ
แนบชิมพลีหลับไม่ลง สถานชานไกรลาดพิศวาสพระลาดลงพระสุเมนคอยเอ็นลง ทอดยอดตรง หิม
เล่นของเล่นของ
พานต์
อ้าวเห็นไหมเจ้าค่ะ
โอ้ตายแล้วตายโอ้โหนี่แต้มเหนือเราอีก
แล้วรู้ว่าแพ้ชนะกันหรือยังวะเจ้าค่ะ
มันสูสีกันเชียว
เหรอ
นาคีสีทันดรเริงสาครกระชอกชาน
อ่ะฮะ
เพลงเพราะ
สะเทือนถึงบาดาลแผ
<laughs> ได้เจ้าค่ะได้
่ พังพานข้าวทำไป ราหูจับจันทราสุริตราหูไม่ไหว
แม่ เสียงดีเจ้าค่ะ
ราหูอมสมฤทัยไม่ยอมให้พระจันทร์จร
เห็นจะสู้พระองค์ไม่ได้
ฝีมือทางกลเหนือนะ
เป็นเกียรติเจ้าค่ะ
ทีนี้ขอ
อัศนีบาทฟาดสายฟ้าต้องภูผา
โอ้โห
หน้าสิงคอนราหูอายคายจันทรสุดอาวรณ์อาลัยจันทร์
นี่แต้มกูเลยเจ้าค่ะ กล่าวข้าพเจ้าบ้าง
นาคีเริงสาครอ่อนใจตัวกลัวสุบัน แผลงฤทธิ์พ้นพิษพลันหนีสุบันเจ้าชิมพลี
ข้าวพระองค์เลยเจ้าค่ะ
เพราะดีเชียวคนทันลูกเอ๋ย คนโท อยากดูมั้งไหมล่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่